หลังจากที่ทิดสมปองนะคะไปออกรายการในช่อง YouTube ของอีทปงลางสะออนนะคะ โดยในช่วงหนึ่งของรายการมีสาวสวยนั่งบนตักของทิดสมปอง จนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าดูไม่เหมาะสม และผิดหวังที่อดีตพระชื่อดังเปลี่ยนแปลงไปมากหลังจากที่สึก ขณะที่บางคอมเมนต์ก็ระบุว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลและทิดสมปองได้สึกออกจากการเป็นพระแล้ว จึงไม่ได้ทำอะไรผิดแต่อย่างใดต่อมานะคะ อีทปงลางได้มาโพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าวระบุว่าที่มีแขกรับเชิญคือทิดสมปองทางทีมงานได้มีการตรวจ เอ ที เค เป็นที่เรียบร้อย และภาพที่น้องทีมงานนั่งตักแม่ปองนั้นเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ที่น้องๆแกล้งทิดสมปองเท่านั้นในคลิปจะนำเสนอให้เห็นถึงความสามารถ และให้ทราบถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปองว่าอีกสองปีจะแต่งงานนั้นชอบผู้หญิงแบบไหน และล่าสุดวันนี้นะคะ ทิดสมปองได้โพสต์ต่อเรื่องราวดังกล่าวว่านับจากนี้ขอสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรีอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่าน แม่ปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเด็กดีนะคะ เรียกว่าต่อไปนี้นะคะ ทิดสมปองจะระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับสุภาพสตรีให้มากขึ้นนะคะ